โอเค วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดจากตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ไปดูกัน เริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลย โอตัวเชี่ยอะไรวะ ช่างมันเถอะไปหาขุดหินดีกว่า ไอให้กูตกใจหมด ยังหลอน โอไอสัตว์ ไปหาตัวอื่นดีกว่า จากที่กูหาดูไม่มีตัวไหนกินได้เลยลองลงไปจับปลาดูดีกว่า โอ้อะไรกันเนี่ยไม่มีปลาเลยวะ ดูเหมือนว่าผมต้องหาผลไม้กินล่ะ โอ้เจอพอดีเลย มองไรวะ ดูเหมือนว่ามันเริ่มจะมืดแล้วนะ หาที่สูงๆอยู่ดีกว่าจะได้ปลอดภัย โอ้ตัวอะไรวะ ยังหลอน ไอสัตว์เดี่ยวมึงเจอกู โอไอสัตว์สกูตก โคตรหลอน เชี่ยมันจะขึ้นมาแล้ว งั้นเอาอันนี้ไปกิน โอ้ดูเหมือนว่าลูกเดียวมันจะไม่อิ่ม ไอสัตว์กูจะตาย ดูเหมือนว่าคืนนี้ผมจะรอดแล้ว ใช่ไหมทุกคน